บ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามานำเสนอระบบถังกรองคอนโดค่ะ มีให้เลือก 3 แบบ 3 สไตล์ค่ะ ชุดนี้รองรับบ่อเต็มที่ไม่เกิน 10 ตันนะคะสำหรับแผ่นอะคริลิกด้านหน้าที่ลูกค้าเห็นนะคะ 3 ชั้นนี้จะไม่มีด้ายไปนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นทึบเหมือนกันแบบนี้นะคะ แม่ค้าต้องการเปิดการทำงานให้เห็นก่อนเลยได้ใส่ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลักการทำงานนะคะ ของแต่ละแบบกันก่อนเลยค่ะ เริ่มต้นแบบที่1นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบมีแผ่นสแตนเลสด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะบังคับน้ำเข้าด้านบนตรงนี้ค่ะ ปล่อยขี้ปลาลงมาบนแผ่นสแตนเลส 144 ไมครอนเลยค่ะ โดยขี้ปลานะคะจะถูกขังไว้ในนี้ทั้งหมดค่ะ เราซีลซิลิโคนให้ทุกจุดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าต้องฉีดล้างทุกวันนะคะ โดยปิดปั๊มแล้วใช้สายยางฉีดล้างไล่ลงมาขี้ปลาให้อยู่ในรางค่ะ แล้วก็เปิดวาล์วตรงนี้ทิ้งนะคะ ชั้นนี้ยกออกได้นะคะ ส่วนชั้นที่ 2 จะเป็นชั้นไว้ให้เลี้ยงจุลินทรีย์ค่ะ ชั้นนี้จะบังคับให้น้ำขังด้วยนะคะ เพื่อว่าจุลินทรีย์เนี่ยเขาจะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีน้ำค่ะ น้ำนะคะจะบังคับขังโดยท่อยูเนียนตัวนี้ค่ะ ไหลเข้าไปนะคะ ลงไปชั้นที่ 3 ชั้นล่างค่ะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าใส่หลอด UV เพราะ UV น้ำก็ต้องขังเช่นกันค่ะ แบ่งชั้นชัดเจนนะคะ UV อยู่ชั้นนี้นะคะ ปล่อยเป็นน้ำดีออกมาเลี้ยงจุลินทรีย์ชั้นนี้ค่ะ ไม่รวมชั้นกันเพื่อให้ลูกค้านะคะ เลี้ยงจุลินทรีย์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปแบบที่2นะคะ แบบนี้จะเป็นแบบบังคับน้ำล่างและดันขึ้นด้านบนทุกชั้นค่ะ ตัวนี้นะคะจะใช้หลักการกรองหยาบและไปละเอียดค่ะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องฉีดล้างทุกวันนะคะ นานๆล้างที 1-2 เดือนถึงจะล้างครั้งแล้วแต่สภาพบ่อของลูกค้าค่ะ หลักการทำงานนะคะ น้ำจะเข้าตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นบนนะคะ ผ่านท่อยูเนียนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดันลงมาด้านล่างชั้นที่ 2 ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดันขึ้นบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อผ่านท่อยูเนียนที่เราติดไว้ด้านบนของชั้นที่ 2 ลงมาด้านล่างนะคะ เพื่อที่จะผ่าน ลงมาถังที่ 3 ชั้นล่างค่ะ แล้วก็ดันออกมาเป็นม่านน้ำตกข้างหน้าชั้นที่ 3 แบบนี้ค่ะ ตัวนี้หลักการทำงานจะคล้ายๆกับบ่อกองช่องของบ่อปลาคาร์ฟค่ะ ตัวนี้นะคะจะไม่ต้องล้างทุกวันค่ะ เน้นกรองจากหยาบและไล่ลงไปละเอียดค่ะ ส่วนแบบที่ 3 นะคะ แบบนี้ค่ะจะเป็นแบบผสมค่ะ เอา 1 และ 2 มาผสมกันกลายเป็นแบบที่ 3 ตัวนี้น้องใหม่ค่ะ ตัวนี้นะคะน้ำจะเข้าด้านล่างค่ะ ในชั้นที่ 1 และดันขึ้นด้านบนค่ะ แล้วก็ผ่านนะคะ ท่อยูเนียนดันลงไปชั้นที่ 2 ทำงานเหมือนหลักการเดียวกับชั้นที่ 2 เลย แต่มี แผ่นสแตนเลสด้านบนค่ะ ชั้นนี้เราจะเก็บขี้ปลาทั้งหมดในชั้นแรกชั้นที่ 1 เท่านั้นค่ะ ขี้ปลาจะถูกกักเก็บไว้ในนี้นะคะ โดยมีวาล์วให้ลูกค้าเปิดน้ำทิ้งนะคะ เวลาล้างตัวนี้ 1-2 อาทิตย์ล้างทีค่ะ ปิดวาล์วตรงนี้นะคะ ลูกค้าเพื่อที่จะปิดระบบปั๊มน้ำไม่ให้น้ำเข้ามาในชั้นที่ 1 ค่ะ และเปิดวาล์วนะคะ ปล่อยของเสียทิ้งที่ชั้นนี้ได้เลย ล้างแค่ชั้นแรกชั้นเดียวเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะเมื่อของเสียออกจนแห้งแล้วนะคะ ถ้าน้ำด้านบนแห้ง ลูกค้าใช้สายยางฉีดไล่นะคะ ไล่ขี้ปลากระแทกลงไปด้านล่างให้มากที่สุดค่ะ แล้วปล่อยดูว่าน้ำตรงนี้ถ้าเริ่มใสแล้วแสดงว่าขี้ปลาออกค่อนข้างหมดแล้ว ลูกค้าก็ถึงจะปิดวาล์วและเข้ามาเปิดระบบใช้งานอีกครั้งนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องยกชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ออกมาทำความสะอาดค่ะ ส่วนตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะคะ เรามีน็อตให้ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 นะคะ เราก็จะเอาไว้ให้ลูกค้าเลี้ยงจุลินทรีย์เท่านั้นค่ะ ขี้ปลาจะไม่มีการเล็ดลอดลงมา 2 ชั้นนี้แล้วนะคะ จุลินทรีย์จะเลี้ยงไว้ใน 2 ชั้นนี้ค่ะ ใส่หินภูเขาไฟหินเซรามิกแล้วแต่ลูกค้าเลือกใส่ค่ะ จุลินทรีย์ยิ่งมีมากคุณภาพน้ำก็ดีค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกับบ้านปลาคาร์ฟอุทัยธานีได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ